ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก 6 ข้อวันนี้ฝากเงิน 550,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเขียวชอุ่ม 5 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.11% ต่อปีนะครับจากธนาคารธกส.บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากรับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญบัญชีออมทรัพย์ระยะสั้นเขียวชอุ่มนะครับคุณสมบัติบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับทร14เปิดบัญชีเงินฝากเจ้าของคนเดียวไม่รับเปิดบัญชีเงินฝากร่วมนะครับโดย1คนสามารถเปิดเพียง1บัญชีเท่านั้น เงื่อนไขการรับฝากนะครับฝากขั้นต่ำ 10,000 บาทรวมสูงสุดไม่เกิน100ล้านบาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยนะครับร้อยละ 2.11 ต่อปีนะครับเงื่อนไขการฝากตั้งแต่วันที่1ถึง11พฤศจิกายน 2567นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะแจ้งปิดการรับฝาก สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับเปิดลงทะเบียนจองสิทธิ์และแสดงความประสงค์ฝากเงินตั้งแต่วันที่25ตุลาคมถึงวันที่4พฤศจิกายน 2567 2 ลูกค้าที่ลงทะเบียนตามหัวข้อที่1แล้วติดต่อสาขาเพื่อเปิดบัญชีและฝากเงินภายในวันที่1ถึง4พฤศจิกายน 2567 ณ สาขาที่แจ้งความประสงค์ไว้ 3 บุคคลทั่วไปนะครับสามารถเปิดบัญชีรับฝากได้ตั้งแต่วันที่5ถึง11พฤศจิกายน 2567 นะครับกรณีมีวงเงินคงเหลือจากการรับฝากในช่วงวันที่1ถึง4พฤศจิกายน 2567 คือบุคคลทั่วไปคือคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ไงนะครับเพราะนั้นใครอยากจะไปฝากก่อนก็สามารถลงทะเบียนเอาไว้ได้นะครับ ระยะเวลาโครงการนะครับฝากสั้นเพียง5เดือนเท่านั้นนะครับนับตั้งแต่วันฝากแบบวันชนวันการรับดอกเบี้ยนะครับรับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนตามที่กำหนดไว้นะครับครบกำหนดแต่ละรายการนับจากวันที่รับฝากแบบวันชนวัน 2 บุคคลธรรมดานะครับไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก 3 กรณีถอนต้นเงินบางส่วนนะครับหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดนะครับระยะเวลาฝากไม่ถึง3เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยระยะเวลาฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปธนาคารจ่ายดอกเบี้ยในอัตราเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคาร นะครับตามอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารยกเว้นกรณีผู้ฝากเสียชีวิต 4 เมื่อครบกำหนดแล้วธนาคารจะโอนดอกเบี้ยและเงินต้นเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนตามที่กำหนดไว้นั่นเองนะครับสามารถโทรสอบถามได้ที่ 02 555 นะครับ0555 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเขียวชอุ่ม 5 เดือนนะครับเงินต้น 550,000 บาทนะครับดอกเบี้ย 2.11% 5 เดือนมา151 วันดอกเบี้ยที่ได้รับ 4,800 บาท 97 สตางค์นะครับรับไปเลย สรุปเงินต้น 550,000 บาทบวกดอกเบี้ย 4,897 บาท 4,800 บาท 91 97 สตางค์นะครับเป็น 554,800 บาท 97 สตางค์รับไปเลย ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับแคมเปญบัญชีเงินฝากนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่นะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครมีแคมเปญที่อยากให้คำนวณลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับ
ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย